แน่ลูก
ลมพัดแล้วมันแห้งแล้วมัน
ให้น้องกินน้ำแน่ สบายดีปะลุงสบายดีสบายดีสบายดียังอันนี้นะ
พักไปแล้ว เพื่อคือพักไปแล้วอ่ะ
สบายดีปะลุงก่อน
สบายดีปะลุง
สบายดีปะลุงอุ้ยหัวโหลน อุ้ยหัวโหลน หัวโหลนมาสบายดีปะลุงคุณตาคุณยายประตูเมตูสวัสดีค่ะ ว่านนี่
อันนี้คือก่อนผี ช็อกโกแลตคือก่อนผีเลย
เอาเสียงลงหน่อยเลย
มาในลูก
ว่าในพาไปตัดผมก็เลยวะโกนเลยมันจังอัน แต่นานป่งนานยาวมันจังบริตัดดู หัวหล่นอยากน้ำเอื่อยได้เห็นนะจงไว้ให้น้องซะลูก ไล่กินตัวนะไปจงไว้ให้น้องซะตัวนี้
ยังเอาโตมันติดเด้อมันจะบอก น้องเอาตัวมันมีแฟนเหรอ
ไปเอาตัวนั้นไป ไว้ให้น้องตัวนี้ อยากเคฟน้ำเอื่อย
เจ็บบ้างมากบ่เปล่า
อยากเคฟน้ำเอื้อย
เบิ่งกระตุนที่ครัวจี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  จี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  แม่ประมาณน้องบอกแล้ว เด็กหมอนอนเด็กไห้ เด็กกวนหัวร้อน จี แค่จัง
บ่มีแขวยำกันแน่นี่แหละ บ่มีแขวยำกันยังอยากนะโม
นี่ขนมเสือนะ แม่ตัว
อีแม่ไปในเมืองมายังบ่ตื่น โทษเลยเด้อนี่ไปในเมืองมามันยังบ่ตื่น
ตื่นแล้วลิงก็ตื่นลิงก็
ตื่นแล้วบ่
ลิงก็เปิดไพ่ ลิงก็เอาตุ๊กตามาให้เล่น สอง
ได้ลิงอย่าลิง ลิงอย่าไม่กินลิง กินเด้อกินเขาแล้ว
อย่าทุบเด้อกินเทอละเม็ด
กินเด้อ
แม่กินปิ้งไก่หอม
ไงฮะ
ปิ้งไก่
แซ่บ แซ่บ ยำนะแม่นี่ ยำแม่เสียวไห้ ใส่เขียวนะเบิ่งดู
ปิ้งไก่
แซ่บบ่ลูก
แม่
เออ
เอาให้มาทำเป็นตัวยังเนี่ย
น่องมัน
ฮะ
น่องไก่มันสุกอยู่บ่เอาไว้ให้แม่ใหญ่กินกับข้าวอย่าว่ากินเล่น ฉันก็กินกับข้าวติ กินกับข้าว หมูและแพงมากินกับข้าวเพิ่นว่ามากินเล่น อ้าม งับ ของนอก เออของนอก
นี่บุญ กินนะนี่บุญใครนี่วิ่งกินนะอ้ำ
บ่ ของนอก
อ้ำ
ไว้ให้น้องหน่อยเดียว
อ้ำอ้ำ
แบ่งกันกินแล้วว่ะมันมีอันเดียว
กินเบิดแล้ว แมว
แซ่บ จึงจะจึงจึงจึงจะจึงจึงจะจึงจึงจึงจะจึงจึงจะจึงจึงจึงจะจึง เอ้า ท่านได้หยอกซ้ำ จะจึงจึงจึงจะจึงจึงโอ้ย จะจึงจึงจึงจะจึงจึง
แซ่บ เสียบัว
จะจึงจึง วันนี้คือมีแมงวัน
เอาน้ำมาให้เว้ย
เอาตัวบะเย็นปะ
กิน
เอาตัวบะเย็นมาให้เนาะ ไปเอาช่องน้ำห้อนนั่นตัวบ่ได้เปิดน้ำห้อนนั่น ไว้น้องอยากน้ำ เรียนน้ำเบื่ออยากเฮ้ยหึนเด้อยากน้ำหึนเด้ไม่ไว้เถิด หึนลิงเด้ ย่อย
โอ้ยได้อยู่เลย
เออคนมันอยากนี่หึนได้นี่
มือใจ
ห่วยหึนลิงค่ะแหละ อืม
เล่นหรอ
เออหึนลิงค่ะแหละ เออลิงค่ะแหละ
เล่น
เออ เฮ้ยหึนเด้มาเทินอืม
กูกับเพื่อนมึง
ก็หึนมึงทางเอื้อยเพิ่นว่า ຫຸນເດ້ ເອົາມາເທີນ.
ຕົວໃສ່ເດ້.
ຂອບໃຈເດີ້ ເອີລິງ.
ຕົວ
ອ້າວ ຈະແມ່ນບໍ່ໄດ້ເບິ່ງ.
ຂໍໂທດ.
ໂອ້ຍ ຫາຍເດ້ນີ້. ລູກຂ້ອຍຢາກນ້ຳ. ເອົາ ໂອ້ โอ้ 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 เออ
สบายดีพี่น้อง พี่น้อง คือฮัลโหล
ຢາກນ້ຳ ລູກຂ້ອຍຢາກນ້ຳ.
ฮัลโหล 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 ฮัลโหล.
ຢອກນ້ອງນະ.
แม่ ได้ยินเสียงแบบนี้นะ ฮัลโหล มันไม่เอาเสียงมันเลยบอก ฮัลโหล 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 ยืน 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 ก็จะรู้เลยแหละ มาดู
ฮัลโหล.
เฮ้ย มันสิกินแม่ เห็นยังเหรอ ปิ้ง ปิ้ง เสียบตาจะปิ้ง
ฮัลโหล.
ปิ้ง โอ้โห ยังมีผมหาย
ເດັກຫົວນ້ອງຕິ.
อยู่ผม เสร็จ
ແຊບບໍ່ ແຊບບໍ່ລູກ? ແມ່ແນມນຳອະລິງ ລິງເອີຍ ອະລິງ ອະລິງເອີຍ.
ฮัลโหล.
ອະລິງ ມາຢອກນ້ອງແນ່. ນີ້ ນີ້ ປິກ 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 ແມ່ດູດນ້ຳມັນແມ່ເດ້.
ไม่กินวิตามินน้อยเดียวอ่ะ
ปิ๊กปิ๊ก
นั่นไง แม่จะลิงห่างออกนะ สียามันก็เป็นสีแบบนี้แม่
อืม ปิ๊ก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  ปิ๊ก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 ตึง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 โอ้ ยโอ้ยตึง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 
แม่อาขนมนี่นะ
น้องบ่กิน น้องกินบ่ได้ลูกมันสิคาคอ
แม่แหละ
บ่แม่บ่กิน
นี่ได้
กินโลด กินหลายๆวิตามิน กินมื้อละ2 เม็ด อิหยังอีกแหละ
ไข่ญี่ปุ่นดีกว่า
มือแม่เปื้อน
ไข่ญี่ปุ่นดีกว่า ก็หาญี่ปุ่นดีกว่า
<laughs> มันหมื่นน่ะแล้วเอาแพรเช็ดอันนั้นมาไว้นี่แพรเช็ดพื้นน่ะมาไว้นี่ มาเช็ดน้ำ
ก็หาญี่ปุ่นดีกว่าติดฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล
มีบุญฮัลโหลมีบุญเอ้ย
เดี๋ยวลิงเปิด
ฮัลโหลมีบุญ
นี่แม่ ลิงเปิดนี่ฮัลโหล ยูนอยู่ไหน
อ่ะ อยู่นี่
ยู
มีบุญอยู่นี่เอามาแพรเอาแพรน่ะมาเช็ดน้ำให้น้องมันหมื่น
น ยูน เป็นหยังอยู่
มีบุญอยู่นี่
คือว่าหัน
ลิง
จับแล้ว
โล มีบุญเห็นยังอยู่
คือว่า
มีบุญ
หาภาษาแล้ว พี่ภาษาพี่บุญพี่ ฮัลโหล
โอ้ยโล
ยืนเอ้ย
โล
ยืน ยืน อยู่สาย ยืนสิเอิ้มไปหาดิเด้อ
กินน้ำอ่ะ
ลิงอ่ะจอกเขาไปไว้คนนึง
โอ้ย
ไปจอกไว้คนนึงจ้ะ เอาไปไว้นี้ ลิงเอาจอกไปไว้บนกินน้ำแน่นล่างเนี่ย
น้อง
ไปคันใส่เลย ลิงนี่หายเลยนี่ ใส่บ่ได้หายเลยนะ
หุ่นเรา
หายเลย
ปานด้วยยิง
หายเลยนี่ แนมน้ำเอื่อย แนมน้ำเอื่อยเอื้อยเอื้อยมาแม่เอื้อยมาแม่ มาหยอกน้องนี่ ลิง มาหยอกน้อง
ฮัลโหลพี่บุ
เงยขึ้น เงยขึ้น ก็สิเอาแขนไปคัดไว้กับขาไปเดี๋ยวนี้เงยขึ้น อ่ะเงยขึ้นดึงดะดึงดึงดึงกะกึ่งกึ่งกะกึ่งกึ่งกึ่งกะกึ่งกึ่งดะดึงดึงดึงดะดึงดึง มาหยอกน้องเลยไหม
ยูนอยู่ไหน ยูน
ไอ้ลิงมาแล้ว
ยูน
โอ้ย
พี่แส
อยู่นี่
ขอบใจเด้อยูน
อยู่นี่
ซื้อพิซซ่าไปให้แน่
อยู่นี่ อยู่นี่ ไป กินข้าวแล้วหาอาบน้ำบัดนี้เฮา อาบน้ำแล้วลูกเนาะ
เออกาตีไพ่นะ
อาบน้ำเนาะ อาบน้ำมันร้อนนี่ มันร้อนมันเหนียวแล้วอาบน้ำ วันนี้ขอลาเด้อปะลุงฝากเป็นกำลังใจมักหลาในเด้อไปแล้วบ๊ายบาย สบายดีบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบาย บายอ่ะยกขึ้นมือนะยกขึ้นบ๊ายบาย ยกขึ้นมือนะ ยกขึ้น ยกขึ้นมือนะบ๊ายบายอ่ะยกขึ้นบ๊ายบาย บาย โอ้ย เดี๋ยวแต่เบิ่ง เห็นอะไรเลย มันเหนียวไปอาบน้ำไป มันเป็นหยัง นี่นี่กินนี่เอออย่ากินอันนี้นี่ นี่ เนี่ยไปอันนี้เพิ่นจับเอา
ค่ะจากไทยตัวจากมาที่ไหนเลย